เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีเย็บซิปนะคะ อ่า ตะกี้เราเย็บมาแล้ว เย็บมาถึงด้านล่าง พอมาถึงด้านล่างแล้ว เราก็หมุน แล้วอันนี้เราใช้สามฝีเข็ม หนึ่ง สอง สาม ใช้มือหมุนนะคะ ให้มันพอดี ถ้าเป็นซิปพลาสติกจะใช้แค่สามฝีเข็มพอดี แล้วพอกลับมาข้างนี้ เย็บซิปไม่ต้องเนานะคะ เย็บซิปใช้เข็มหมุดกัดก็สามารถเย็บได้เลยไม่ต้องเนา เราใช้วิธีกดเอาเนอะ เพราะว่าหลังจากที่เราใส่สาบไปแล้วนะคะ เราก็มาเย็บซิป อันนี้เราจะโชว์ซิปนะคะ เย็บมาถึงด้านล่างนะคะ มาจนถึงตรงโคนซิปก่อน มาถึงสักประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็เอาเข็มปักไว้อย่างนี้นะคะ พอเข็มปักแล้วยกตีนผีนิดนึง เราก็รูดซิปลงไป พอรูดซิปลงจะเห็นว่าเราจะเห็นตรงนี้นะคะ ตากล้องมาใกล้ๆก็ได้ค่ะ เห็น เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ว่าเป็นซิปที่มันรอยโก่งนิดนึงอะค่ะ เราไม่ใช้มือเข้าไปนะคะ ถ้าใช้มือมันอันตราย เราใช้วิธีเอาที่เลาะผ้าค่ะ ที่เลาะผ้าดันนิดนึง แล้วก็กดลงนะคะ แล้วก็วางตีนผีลง แล้วก็เย็บ ใช้ที่เลาะผ้าดันไว้นะคะ ไม่ให้มันโก่ง ใช้ที่เลาะผ้าดันไว้ ดันให้ตรงนี้ตรงนะคะ เพราะมันจะโก่งนิดนึงจากที่รอยซิปอยู่ พอดันไว้แล้วก็เย็บผ่านไปเลยค่ะ เย็บผ่านไปอันนี้ค่ะ เรียบร้อย นี่เป็นวิธีเย็บซิปของเสื้อซิปนะคะ เราทำเสื้อกุรง ที่เป็นกุรงลำลองกุรงซิปค่ะ แล้วเราก็รูดซิปดูนะคะ ว่ามีรอยติดไหม ถ้าไม่มีรอยติด คราวนี้ก็คือถือว่าเราเย็บซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูฝีเข็มอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะเดินซ้ำอีกครั้งหนึ่งตรงที่เดิมนะคะ คราวนี้เราไม่ต้องรูดซิปลงแล้ว เราก็เดินไปได้เลย เดินก็คือเอามือผ่อนผ่อนผ้านิดนึงนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผ้ามันจะรั้ง ใยผ้าแต่ละชนิดจะยืดหยุ่นไม่เหมือนกันนะคะ สอง สาม สี่ ถ้าเป็นเส้นต่อไปนี้เราจะใช้สี่ฝีเข็มนะคะ ใต้รูซิป ใต้ร่องซิปใช้สี่ฝีเข็ม แล้วเราก็เย็บกลับขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องรูดลง ก็คือผ่านได้เลย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปรีดกันค่ะ เรียบร้อย บ๊ายบาย